เดี๋ยวเราไปบุกงานแต่งยิปที่สมุยกันค่ะ ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ
แต่ไม่มียิปซี อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
อะไร
แม่เดินนำไปไกลแล้วพอเดินมาถึง
เออ
แม่แม่บอกควักไปดิสแกนดิ
เฮ้ยเราทำตัวโง่มั้งเถอะ
บอลบอล
แม่แม่ ขออ่าน
บอล
วัด เป่าได้ปะเป็นไรอ่ะ ไม่เคยมาสุวรรณภูมิหรอ
มึงชื่อบอล
อือหืออือหือลูกสาวกับแม่ สองคนทำไมน่ารักจังอ่ะ อะไรกันอ่ะ
อะไรกันอะ
อะไรกันอะชมรมแม่บ้านค่ะ
อะไรกันนะ
อร่อย
ตะกี้ใครไปทำอะไรมานะ แม่ทำอะไรบ้างไหมเพื่องานยิปบอกมาตรงๆ
อ่า คือตาตกก็ไปฉีด แล้วก็ไปฉีดให้หน้าฟู
แล้วพวกเธอทำอะไรมาบ้าง
ฉีดแฟต
จริงเหรอ ไอพลอยอ่ะ
มึงว่าป่ะ
ยกหน้าหย่อน
ก็ทำตรงนี้
ยกหน้าหย่อนฟิลเลอร์ฟิลเลอร์
พวกพวกเราอะ
ทำตรงนี้ของวันนี้ทำตรงนี้
ทำมากกว่าเจ้าสาวอีกตอนเนี้ย
อ้าวพลอยฉีดมาเสร็จแล้ว
ใช่ หน้าสวยเลยอ่ะ
เหมือนอะไร
ไปเลยไปเซ็น
อะไรนะ
พี่ปาทำอะไรมาบ้างคะ
นี่
อ๋อแก้จม
เอู
กแต่นานสักพักแล้วนะอันเนี้ยตั้งแต่งานเนะแล้วแก้จมูกอะ
อ เออ
เอ๊ะงั้นแสดงว่างานกูทุบมาเลย
งานมึงกูทุบเลย
งานเพื่อนทำมากกว่าเจ้าสาวทุกคน
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริง อ่ะในในเพื่อนแต่งงานมึงทำงานใครเยอะสุดอ๋อน่าจะงานกู
ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะมึงเพราะว่ากูทุบหน้าเลยค่ะ
<laughs> ไปทำอะไรมา
กูเลเซอร์ขนรักแร้เลเซอร์ขนขาเพราะว่าชุดตอนแรกกูกะว่าจะใส่สั้น แล้วก็กูต่อขนตาด้วยเพราะว่าเวลางานมางานเพื่อนเจ้าสาวต่างจังหวัดเนี่ยเราจะไม่มีช่าง เราต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเราเอง
กูไทยนะคะ นี่มึงไปเลเซอร์ขนที่กังนัมเพราะว่าเขามีเครื่องอะไร
ลองเพาเอ็นดียักษ์นะคะ
แล้วลองพออันนี้ยังมันตัก ไอ พี แอล ยังไง
มันลึกถึงรากขนนะคะ ลึกเข้าไปจนถึงรากขนเลยรากขนเราก็จะไม่ขุดนะคะ เครื่องราคาสองล้านห้าแสนบาทนะคะ ได้รับการรับรองจากอย.นะคะ เครื่องมาจากต่างประเทศต่างประเทศ ถ้าเกิดว่าอยากจักรแลสลวยสวยเก๋เหมือนพี่ปายไม่มีขนสักนิดนะคะ ก็แนะนำนะคะ กังนำคลินิกค่ะ
ดื่มน้ำก่อนไหมเหนื่อยปะ
เหนื่อยปะ
มึงไปทำแล้ว
ไม่ไม่แต่ถามจริงๆ พวกมึงก็เคยไปกังนัมใช่ไหม
ใช่
แม่ก็เคยไป
add LINE
เคยไป
add LINE
จักรแลฟรีทีหนึ่งไงที่แอดไลน์
ใช่ add ไลน์อ่ะเขามี add ไลน์อะไร
โอ๊ยไม่ add LINE กังนำคลินิก
นะ
add LINE กังนำคลินิกมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้า
แม่ก็เคยไป
บาท ได้ทำฟรีหนึ่งครั้งทำไปเลยบอกเลยว่าเขาทำจากผู้เชี่ยวชาญคนรีวิวเยอะมากนึกถึงในวงการก็ต้องเป็นนึกถึงกังนำคลินิกเท่านั้น
พูดถึงอยากกินยำเนาะ
อ่ะบอกแม่หน่อยว่าช่วงนี้เขามีที่ไหนบ้างคะคุณออน
คุณออนค่ะ ตอนนี้เขาเปิดสาขาใหม่นะคะ นอกจากสาขาที่คุณในชอบไปทำคือตรงแถวศรีนครินทร์แล้วซีคอนใช่ไหม
ใช่
เขาชอบไปทำซีคอน
อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้บ้าน
อยู่ใกล้บ้านตอนนี้เขาเปิดใหม่เซ็นทรัลเวสต์เวลถ้าก็ต่างจังหวัดก็จะมีชลบุรี
ว้าว
แล้วก็
อ่ะ เมืองโอ้โห
อุบลราชธานีก็ไปกันได้เลย
เวสเวสวิวอยู่ไหนละสู
ไปกันได้
เปิดใหม่เด้อสู
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่
เปิดใหม่
อยู่ใส่
ใสละสู
เด้อสู
ล่ะอีหยังนอ
แล้วครั้งนี้มาใส่ชุดว่ายน้ำขาวว่าสูงกันหมดนะ เพราะว่าตอนนี้แบบ
เออ เนียน
เนียน
เนียนเนียน
บอกเลยว่าเนียน อ่ะโอเคค่ะ นอกจากขนที่พี่ปายบอกนะคะ คือเนะอยากจะแนะนำอีกนิดนึงว่าเราทำได้ที่อื่นเยอะเลยนะคะ อย่างเนะเนี่ยชอบทำตรงหน้าผากนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบคิ้วเคิลหน้าอะไรอย่างเงี้ย
คิ้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เราแบบเหมือนแบบเวลาเราทำพวกแขนหรือว่าขนที่หน้ามันทำให้หน้าเราดูใสขึ้นนะคะ
แขน
ฝากเอาไว้นะคะว่าใครๆก็สวยได้ที่กังนัมคลินิกนะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องขนก็ต้องคิดถึงกังนัมนะคะ
ส่วนถ้าเกิดใครถามว่าเนทำอะไรบ้างกูยังเขียวอยู่เลยมึง
โอ้โห
ดูดิ
เขียวอยู่ตรงข้างล่างเห็นปะทำอะไรมึง
คือไปแบบโบลิฟหน้า แล้วก็ทำ Sculptra กับพี่ปาย เดี๋ยวคลิปจะออกแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่า Sculptra เป็นอะไรก็เดี๋ยวไปกด
คืออะไรบอกเลยว่า หน้าเงาขนาดเนี้ยไม่ได้ลงไฮไลท์เลย
เออ เอาวันนี้ไป relax กันค่ะ เพราะงานแต่งพี่จริงๆ คือวันพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศงานแต่งพี่ยิปนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ อยู่กับเรายาวๆนะคะ คลิปนี้
เย้อะแต่ตอนนี้มาชนกันก่อน เย้ for พี่เอ็มค่ะ We love you.
ปาร์ตี้ เริ่มก่อนเจ้าสาวอีกอะ
ปาร์ตี้แล้วเปิดเจ้า สาว
No, this is for Gypsy. We love you. อ่ะพวกเรา
Love you.
มีอะไรอยากจะบอกยิปซีไหมคะอ่ะให้แม่บอกก่อน
ให้แม่บอกก่อน
เออแม่บอกก่อน
แม่อยากจะอวยพรให้ลูกตั้งแต่วันนั้นแล้ววันที่ไปกินข้าว แต่แม่ไม่มีโอกาส เพราะแม่ไม่เป็นญาติญาติญาติฝ่ายญาติฝ่ายสนิทใช่ไหมลูก แม่อยากจะอืมไม่เอาแล้ว
แม่เป็นแม่คนที่สอง
เป็นแม่คนที่สอง
อ่ะอ่ะอ่ะแม่อยากจะอวยพรให้ยิปนะ แม่เป็นแม่คนที่สองแม่อยากให้ลูกสองคนรักกันนานๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะลูกนะ แล้วก็ให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง หนูคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาให้ดังๆ ปังๆ นะลูกนะ
อันนี้ลง
สา
อันนี้ลงหัวให้หนูด้วยนะ
มันไม่มีจบได้สาธุเว้ย ถ้าแม่อวยพรอ่ะ
จบได้ยัง
รัศมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
อิง แปด พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ่ะชนชนหน่อยชนหน่อย
ของกู
เอาใหม่ชนหน่อยชนหน่อยอ่ะ
ของกูเฮ้ยคู่รักนี้เขาทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
ไม่เอาไปด้วยไงเผื่อเผื่อเอาแบบ เอาแบบจะได้ อ๋อต่างตั้งอันนี้ใช้อยู่
ความรักของมึงเป็นยังไงวะเดี๋ยวนี้กูรู้สึก
จืดชื่อ แค่ถ่ายรูปแค่เนี้ย
เหรอ
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าจืดชืดอันนี้เรียกว่าความลับแบบ aggressive
อันนี้เขาเรียกว่ารักมาก
กูแค่ป่วยเป็นไบโพล่า
เอาขาตั้งกล้องก็ได้
Are you ready?
ถ่ายเลยปลากินปลาราดาแล้วกินปลาดา We are ready for Gypsy Wedding.
เย้
You guys ready? Hello.
สีเดียว
วิดีโอวิดีโอ
Ah, let's go, let's
ลงมาค่ะคุณ
ว้าว
โอ้โห
อ๋อ ดีเชลน่ารักมากเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะบีบี
นั่นใครอ่ะ งาน
อะไรเหรอ
งานเนี้ยกูสามารถลงน้ำแล้วขึ้นมาแล้วผมไม่ไม่เป็นไรอะ
อะไรเหรอ
ค่ะเพราะทำผมหนึ่งชั่วโมง
เน่เน่เปลี่ยนชื่อเหรอ เปลี่ยนชื่อเหรอ
เปลี่ยนชื่อเป็นไร
ลาพันเซล Hi เรารอดูคุณเหงื่อออกนะ
อะไรนะ
รอดูคุณเหงื่อออก
ตายแน่
คุณนิก you look handsome <laughs> very nice
เจอหน้ากันเองแล้วแบบไม่รู้จะพูดอะไร ยังไม่ทันไรเลย
ไม่อยากร้องไห้เลยเดี๋ยวไม่สวยอ่ะ แต่เราต้องไม่ร้องนะ
Do you accept this Nicholas gift?
I do.
Yeah, let's hear it.
Love you คีราตี
สวยจริงๆสวยมาก
มันดี มันดี
They have certificate นะคะทุกคน Officially married yeah ฮัลโหลชาวไหนเล่าซีหน่อยค่ะ เอ้ย เย้
ซอ เศร้าอ่ะ อายเหมือนกันนะ
อายปะ
อายนิด
พวกเธอทำอะไรกันหรอ พวกเธอทำอะไรกันหรอ ทำไมดูแบบ
จริง ๆ มันต้องมีสีดำปะวะ
มันต้องเป็นสีดำ ไม่เพราะว่าเขียนบนรูปนี่ไง
ไม่น่ารัก
ใช่ เราทุกคนก็อยากจะบอกว่าโคตรโชคดีที่มีมึงในชีวิตเนาะมันคือความสุขได้อยู่ด้วยกันได้ทำงานด้วยกัน ใครจะรู้ว่าหนึ่งเทอมใน เอ เอส บี ของเราสองคนจะเนิ่นนานจนตลอดไปได้ขนาดนี้ กูรู้ว่ามันคือความฝันของยิป ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่จริงๆแล้วเป็นเจ้าหญิง บอกตลอดว่าไม่เคยอยากแต่งงาน แต่มี Pinterest ที่เป็น Wedding และก็ dress และก็ decorations ที่ look exactly like today. So you already like, you know, succeed. One goal. และนี่เป็น good beginning นะคะ Thank you, Nicholas, for being the best jigsaw of her life. We know our friend is not too easy. Sometimes a bit hard to understand. Thank you for going through up and down with her. But believe us, you got the best human being you could ever ask for. Congratulations again on your wedding. And we promise you guys that we will always stick with you forever. Love you.
Nick, you're like you're like a man, right? Cheers to that.
For making me learn and giving me opportunity upon opportunity and always been there. And I've been through some trouble. Thank you very much, everybody.
ไม่ไม่คือ appreciate จริงๆ สิ่งที่เห็นอยู่อะมึงคือ คือคือโคตรดีอะคือมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่งานแต่งงานเนาะสำหรับกูอะมันก็คือการที่คนที่สำคัญในชีวิตเรา คนที่เรารู้สึกรักจริงๆ ผูกพันจริงๆ มานั่งอยู่ตรงนี้กันหมดแล้ว ความรักในอุดมคติแบบที่แบบที่กูเห็นว่าพ่อแม่กูเป็นอะที่กูอยากได้แบบนั้นอะเดี๋ยวนี้มันคงไม่มีแล้วมั้ง จนกระทั่งอยู่ดีๆวันที่แบบ มีนิกเข้ามาตอนที่ยังไม่ได้คบกัน ตอนที่ยังไม่ได้เริ่ม แบบเป็นแฟนกันด้วยซ้ำอะกูรู้สึกมันบอกไม่ถูก แล้วก็ไปบอกพ่อตัวเอง เป็นคนแรกว่า เออป๊าซีมีความรัก แล้วซีรู้สึกอยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ I was like a black hole ที่แม่งเหมือนมีแผลมาเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม แล้วอยู่ดีๆ ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนแบบ เหมือนไม่เคย ไม่เคยย่อท้ออ่ะ แล้วเขาก็ทำให้เรากลายเป็นแบบเวอร์ชันเราในวันนี้ที่ I can proudly say that I love myself now more because because he taught me and he fulfilled me until I become like a version I am today. So I'm really grateful for that. Thank you so much, Gamini. <laughs> ขอบคุณจริงๆนะแล้วก็
Sometimes I wonder as I look in your eyes, maybe you're thinking of some other guy. But I know, yes I know how to treat you right. That's why you call me in the middle of the night. You say it's urgent.
อ๋อเข้าเข้าใจแล้วทำไมเก็บตัดเค้กไว้หลังสุดเพราะว่าเขากะให้มันเลอะอย่างนี้นี่เอง
อยากไปจอ ลบลบลบ
Yeah, there's one thing in common that we both share. There's a need for each other anytime, anywhere. So urgent, so urgent, so urgent, so urgent. Just you wait and see. Oh, urgent, so urgent, so urgent, so urgent. Just you wait and see.
ขอจบทริปงานแต่งของพี่ยิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เรายินดีด้วยนะ
ดำเลยขนาดนั้น
Love you.
อย่าเหยียบเท้า